สวัสดีครับทุกคนครับ มื้อนี้เช้าวันจันทร์เด้อนะครับเช้าวันจันทร์ นี่ มีแนวสิให้เบิ่ง <laughs> เฮ็ดละโงกออกอยู่กลางหนทางโอ้ยเนาะนะครับ แต่ละนะครับ ออกมาสองดอกบ้านนี้หมู่เพิ่นอยู่พี่ นี่ อยู่นี่ก็อีกสองไข่นะครับ เนาะ ออกอยู่ใต้ต้นห่มยางนาครับ ยางนานะครับ ยางนาต้นนี้ละนะครับ อันที่ออกเมื่อกี้นี่อยู่กลาง หนทางนี่ ขี่มอไซค์มาเก็บมันเหยียบนะครับ นี่ อันนี้เขาเอิ้นต้นตะเคียนเด้อครับเด้อบ้านเฮาเอิ้นไม้แค้นครับ นะครับไม้ตะเคียน นะครับ หากเพิ่นฮอดไส เฮ็ดออกฮอดหันล่ะครับ นะครับ ตะเคียนไม้แค้นบ้านเฮานั่นล่ะ เนาะ นะครับกะฟ้าวปลูกซะ นะครับ ปีนี้ผมรู้สึกว่าออกหลายรอบแล้วนะครับ บรรยากาศเหมาะๆอืม ผมก็เพิ่งกลับมาจากภาคใต้ผมก็ได้มาเบิ่งสวนเจ้าของ นะครับอันนี้ปลูกเป็นหนทางเด้อครับนี่ปลูกสองขอบข้างนะครับระยะห่างสามคูณสามเมตรนะครับ นะตามมาตรฐานนะครับอย่าให้มันต่ำไปกว่าหันถ้ามันต่ำไปกว่าหันมันสิที นะครับ นี่คือระยะห่างที่มันพอดีนะครับ พอดีสามารถการการจัดการสามารถเฮ็ดได้นะครับแต่ว่าถ้าจะให้มันห่างกว่าหันก็ได้อยู่นะครับ ห่างกว่าหันแห่งดีครับ นี่แต่สามคูณสามเมตรยังว่าทีอยู่ เออนะครับ อย่าไปสุมให้มันทีกว่าหันเด้อนะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้เบิ้ง ระยะห่างตัวนี้หกคูณหกครับอ่าอันนี้ต้นพะยุงครับ อันนี้ต้นยางนาอ่าทรงพุ่มเพิ่นก็สิใหญ่ครับทรงพุ่มก็สิใหญ่ขึ้น นะครับหกคูณหกเมตรนี่ นะ นะครับตัวนี้ก็เฮ็ดละโงกคือกันนะครับ นี่ละบรรยากาศครับปลูกข้างคันแท่นานะครับ เขาก็กำลังงาม เนาะ แล้วก็ยางนาครับ ตอนนี้กันอยู่ในระยะหกคูณหกคือกัน นะครับ ซึ่งมันสิเสียพื้นที่เด้มันสิเสียพื้นที่ไปอีกน้อยหนึ่งผมก็เลยเอาต้นพะยอมลงมาปลูกใส่กลาง งั้นกลับมันเป็นสามคูณสามคือเก่า นะครับ นี่เนาะต้นพะยุงต้นยางนาเฮาก็ได้ นะครับต้นตะเคียนอ่าอันนี้ต้น ยางนานี่ยางนาใหญ่ กำลังใหญ่ นะครับเดี๋ยวเข้าหน้าหนาวตัดแต่งกิ่งอีกจักหน่อย ก็คือสีงามขึ้นกว่าเก่าหลายเติบเนาะ อ่ะนะครับ มื้อนี้ก็ทักทาย สบายสบายครับ กับเฮ็ดละโงก <laughs> เกิดอยู่กลางหนทาง นะครับ โอเคครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ